สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Bigger Chef Channel ช่องที่ใครๆก็ทำอาหารได้ วันนี้เป็นคลิปที่ 2 ของ Bigger Chef Channel แล้วนะคะ คลิปแรกเราเรียนรู้การทำ Banana Flambé หรือกล้วยไฟลุกไปแล้ว คลิปนี้เรามาดูกันกับอาหารเช้าง่ายๆ ซึ่งอาหารเช้าถือเป็นมื้อสำคัญเริ่มตั้งแต่ตอนเช้านะคะ และไม่ควรเกินเวลา 9 โมงค่ะ วันนี้เราก็จะทำเมนูง่ายๆ ที่ทำจากไข่เป็นลักษณะของ American Breakfast นั่นก็คือ Poached Egg หรือว่าไข่ดาวน้ำค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะคะว่ามีวัตถุดิบใดบ้าง ตัวแรกค่ะ ของสำคัญของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราเลือกใช้ไข่ไก่เบอร์1นะคะ มีขนาดพอดีไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป อย่างที่2ค่ะ เกลือป่นค่ะ เราใช้แค่เกลือป่นเท่านั้นเองนะคะ และอย่างที่3ค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าอุ๊ยจะรับประทานได้อย่างไรมีน้ำส้มสายชูด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะทาน poached egg เพราะว่าไม่ต้องการจะประกอบอาหารที่ทำจากไข่โดยใช้น้ำมัน เนื่องจาก poached egg เรียกว่าเป็นไข่ดาวน้ำที่จะใช้เพียงน้ำเกลือน้ำส้มสายชูเป็นส่วนประกอบเท่านั้น เราอาจจะเพิ่มเติมสารอาหารด้วยการใส่ แฮมนะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นแฮมไก่ ไส้กรอกอกไก่นะคะ หรืออาจจะเติมชีสเข้าไปก็ได้ แต่วันนี้ Bigger Chef ของเรานะคะ เราจะใช้ส่วนประกอบก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะ ขนมปังนะคะ 2 แผ่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะตบท้ายด้วยนมสดแก้วโตๆ1แก้วสำหรับอาหารเช้านะคะ และปิดท้ายด้วยน้ำส้มอีกแก้วก็จะทำให้เช้านั้นของคุณผู้ชมสมบูรณ์นะคะ เต็มอิ่ม วันนี้คุณผู้ชมก็ทราบไปแล้วนะคะว่าวัตถุดิบในการทำ poached egg หรือไข่ดาวน้ำมีอะไรบ้าง จากนั้นเรามาดูขั้นตอนกันดีกว่าค่ะว่ามีขั้นตอนการทำอย่างไร ขั้นตอนที่ 1 เปิดเตาแก๊สค่ะ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณไฟกลางค่ะ น้ำต้องไม่เดือดนะคะ หรือว่าไม่นิ่งจนเกินไปอยู่ลักษณะนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นคุณผู้ชมก็ใส่เกลือลงไปค่ะ อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ วันนี้ นะคะจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูจะเป็นตัวที่ทำให้ไข่ของเรานะคะ เกาะตัวกันดีค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ คนค่ะให้น้ำเป็นการหมุนนะคะ แล้วก็ไข่ของเราก็จะห่อหุ้มไปด้วยไข่ขาวค่ะ ไข่แดงของเราก็จะถูกห่อหุ้มไปด้วยไข่ขาวค่ะ เวลาคนต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ปริมาณน้ำต้องไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ก็จะเห็นว่าไข่แดงของเราห่อหุ้มด้วยพอดีเลยนะคะ ในตอนนี้เราสามารถเพิ่มปริมาณไฟได้ค่ะ เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ชอบทานไข่ที่ประกอบไปมีส่วนประกอบของน้ำมันมากจนเกินไปนะคะ อย่างไข่ดาวหรือไข่เจียวต่างๆ ก็หัดมาทานโพชเอกหรือไข่ดาวน้ำได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็เราก็จะตักขึ้นมานะคะ ขั้นตอนการตักนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงค่ะ เราจะได้โพชเอกในลักษณะนี้ค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากนะคะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ